อืมอืมอืม
ไม่จริงอ่ะแล้วคุณทำจริงไหมคุณเป็นจริงปะ
ยิน
หืม อะไรจริงนะ
เขาตอบเขาคุยกับคนอื่นอยู่พี่
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรจริงนะ
เหม่อลอย โอ้โหดูดิ
คนที่ไม่ตอบคือมันก็คือคำตอบของคนที่หมดใจแล้วเว้ยตั้มใช่ปะ
โอ้โห โอ้โห
คนที่ร้องแฟนเพลงแฟนคนหนึ่งมันก็คือคำตอบแล้วเว้ย
เขาคือนักร้องที่จ้างมาผมก็บอกอยู่ครับคุณเป็นไรอ่ะ
เอาคุณไม่ปฏิเสธตั้งแต่วันนั้นที่ถามอ่ะ
อ้าวแล้วคุณไม่ถามอะครับ
ถามครับทำไมไม่ถามถามเนาะปลาทองอีกละ
ผมก็พูดนะผมก็โทรศัพท์ให้คุณได้ยินนะทำไมหรอ
ไม่ได้ยินนะ
หูวังกงโฟ
แค่หูได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ยินอะให้ทำไงอะ คุณก็พูดอีกทีสิ
มีอาการนะเนี่ย แล้วคุณจะมาหึงผมเรื่องอะไรอ่ะใช่ปะ
ถ้าคุณคิดว่าหึงแสดงว่าคุณแคร์ดิ
แคร์ปะเนี่ยโหลแคร์เปล่า
แคร์ป่ะครับแคร์ป่ะ
แคร์เปล่าแคร์ปะแคร์ปะ
แล้วแคร์ไหมล่ะ
แคร์ป่ะ
แคร์ไหมล่ะแคร์
แล้วแคร์
แคร์
ไหมล่ะ
ไหมล่ะแล้วแคร์ไหมแล้วแคร์ไหมล่ะแคร์ปะล่ะ
ไหมครับใช่แคร์ป่ะ ใช่แคร์ป่ะใช่แคร์ไหม
ใช่แคร์ไหมอันนี้
ฮะ ฮะ
หมายถึงแคร์กันไหมไงก็คือใช่กันแคร์ไหม
อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วแคร์ไหมล่ะ
เอ้าเป็นไรครับ ยิ้มอะไรครับเนี่ย
มีอาการอีกแล้ว
เปล่าเปล่า
เอามีอาการอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไอ้นี่ไงแคร์ไงก็แคร์ไง เอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละ
อ้าวสรุปแคร์หรือไม่แคร์เนี่ย
เอา
ครับ
เอาเป็นไรครับ
แล้วสรุปแคร์ปะ
แปลกแปลกแปลก
ไม่รู้ว่าตั้มใช่ปะใช่ปะ
น่าจะใช่นะหรือเปล่า
ใช่เหรอ
จากอาการเออจริง
แล้วเราคิดว่าใช่แคร์ปะ
ใช่ไหม
แล้วรู้ป่ะว่าแคร์
อันนี้บอกความรู้สึกปะเนี่ย
หรือว่าบอกอะไรครับเนี่ยบอกความรู้สึกหรือบอกอะไร
รู้สึกเหมือนโดนต้อนเลยอะรู้สึกเหมือนเป็นหมูแล้วโดนต้อนอะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไก่ให้น้องผมจ่ายเองกับคุณเอาหมูไปเถอะเดี๋ยวไก่น้องผมจ่ายเองที่คีย์บอร์ดอะมัน
โอ้โหเต้าโดนยับเลยเพื่อน
แล้วแต่เลย
โดนยับเลย
อะไรอ่ะโอ้ ไม่มีหรอกครับ คีย์บอร์ดผมสะอาดครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้
เมื่อกี้พี่รู้ว่าพี่มูพูดเงี้ยผมมองไปมองคีย์บอร์ดว่าเออนี่มีจริงเปล่า มากสุดน่าจะมีพวกเส้นผมอ่ะอันนี้ถือว่าไม่เป็นไรเนาะนี่หน่อยมีบ้างมีบ้าง
มีจริงปะ ไม่แล้ว
ผมว่ามีบ้าง
มีรังวะมีรังวะ
ไม่มี
รังแคมีบ้านรังแค
ไม่มี เฮ้ยเพื่ออะไรอ่ะ ไม่อยากคุยด้วยแล้วนะเว้ย
เอ้ยผมมึงก็ตรงไม่เหรอตั้งเวทในรูปแต่ว่ามันดีกิกอะมึงลองดูดิ ผมที่ไหนเนี่ยมึงไม่ทันผมมาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหรอกนะหน้าคอมไม่มีหรอกนะ
ทำไร ไอเด็กเหี้ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่แล้วไก่ที่แบบ สาขานั้นหมดยัง
หมดแล้วผมมีสลามผมไม่กินไก่อ่ะ
อะไรแต่เราก็ไม่กินหมูไอสัตว์
หิวอีกแล้วอ่ะเวลาแบบใช้ energy เยอะๆหรือแบบคิดอะไรเยอะๆแม่งชอบหิวจริงๆนะผมบอกให้
เดี๋ยว เออชีวิตโคตรหา
วันนี้พี่หญิงเขาดูเหนื่อยๆเนาะเขาดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
เขาไม่ค่อยอยากคุยกับเราเราไม่ใช่นี่ไง
ไม่ใช่โหไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะมันเรื่องมันแบบอึมครึมไง
เออว่ะ เออว่ะ
หัวใจมันอึมครึมไงมันครึมอ่ะ
มันไม่คืมหรอกครับ มันไม่อึมครึมหรอกครับถ้าคุณทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะมันไม่มีทางอึมครึมหรอก
ก็คุณทำให้มีความสุขดีได้อะ
ฮะ
เย็ดได้อะ
ได้อะ
ได้อะ
ได้อะได้อะ
ได้อะได้อะ
โคตรแบบโคตรโคตรขายมีรอยท่ออ่ะสมัยกูแบบ
คุณเป็นไรอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ก็จ้าบอะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ ไอ้ตั้ม ผ้าปูนี่เปลี่ยนล่าสุดเดือนไหนวะเรา
อะไรโอ้ยพี่แจ็คไว้ดูดิดูดิดูดิ
<laughs>
หยินชวนคุยด่วนเลยอะไรกับผม
เออ
ไม่ถามดูไม่มันเหลืองยังเป็นวงๆอ่ะเป็นปะของมึงอ่ะ
พวกข้ามน้ำลายอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> เป็นปะ
ดูเขารู้ดีหยินว่าเขานั่นแหละที่ตามเอาง่ายๆจริงๆ
โอ้โห
เออจริงจริงจริงนะผม
เขาดูรู้ดีใช่ป่ะ
อ่ะตั้มเดี๋ยวพี่
ว่าใช่
ส่งผ้าปูที่นอนพี่ดูอ่ะ
อ่าไหน ไปคิตตี้ไหมเนี่ย มาละ
พี่ส่งให้ละในมือถืออะที่นอนพี่เป็นไง
อะไรวะ
ที่นอนพี่อ่ะ <laughs>
<laughs> เหลือนนะเว้ยดูดิ
บอกมึงเป็นอย่างงี้ปะ
ไม่มีโอ้พี่แจ็คอะอะไรของพี่วะ
ใช่ปะ
เดี๋ยวผมส่งผมให้ดูอ่ะเราแบบ
ได้
อย่าบอกนะว่าไปถ่ายมาพี่ตั้ม
ไอ้ดาบนั่งดูกูหาพ่อเหมือนขยะ เฮียดาบไอ้เสี่ยว นั่งดูกูเพลินเลยนะมึงกากใหญ่เลยเฮียดาบไอ้ควาย
ไม่ดูไม่ได้อะไรวะ
ไอ้ดาบปักกิกาใช่ปะมึงอะ มึงทำอะไรอะ
เอ้ยทำไมมันส่งไม่ได้วะ
ต้องมีสระไอเอ้ยต้องมีตัวอักษรอะไรหรือเปล่า
Connected.
ดาบไม่ดาบไม่น่าอยู่ไอ้ดาบไม่น่าอยู่
Disconnected.
แป๊บนะเดี๋ยวมา
อ่ะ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 
แต่ดูมีแต่คนไม่ค่อยว่า
เออชีวิตแบบวันนี้มีคนไม่ค่อยว่างนะ
นี่หมายถึงว่ารูปจากเน็ตสมมติถ้ามันเป็นแบบเน่าๆคุณก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมล่ะแต่นี่คือไม่ใช่ของผม
<laughs> กูว่า
ไม่รู้ถ้าเกิดมันไม่ใช่
คล้ายๆอ่ะคล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่กูว่า
อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันเน่าก็คือมันจะเป็นอย่างนี้แต่ของ
<laughs>
ผมคือสะอาดไม่ใช่อย่างนี้ชัวร์ ถูกปะล่ะ ชิวๆไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ไม่แต่ว่าก็คล้ายๆนะของมึงอะที่มึงเคยถ่ายรูปมาให้พี่ดูอะ คีย์บอร์ดสีดำแล้วตัวแบบพวกฟอนต์หายหมดอะ พวก
ไม่ผมอยากลบลายไงมันจะได้แบบเท่ไงพี่ไม่เห็นเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คีย์บอร์ดเขาก็ใช้กันนะเออเขา
คีย์บอร์ด custom ไหมฮะ
custom กันหมดแล้วเนี่ย
custom แบบดูดนิ้วอะดูดนิ้ว custom อะ
ลอยแบบเป็นบุ๋มๆอะหายไปอะ
<laughs> มันแผลบเลยอะกูบอกให้เวลาแบบใครมาเล่นตอบมึงอะโอ้โหตั้มมึงเคย
อุ้ย พี่แจ็คอย่าพูดมั่วดิโอ้ยแล้วแต่
เห็น feel ร้านเกมป่ะเวลานั่งต่อใครแล้วแบบแดกข้าวเสร็จแล้วแล้วมันเลิกเล่นอะ
แล้วเขาหยีอะแบบสมมติเล่นที่ต้อง
<laughs>
คัสตอมบาย KFC
พอคีโลงว่าคีเดียวเอาแบบพวกแอลกอฮอล์มาฉีดเช็ดอะ
มาละ
นะครับโอเว่นน้อง
เนี่ยคีย์บอร์ดของพี่เจษน่าจะ feel ประมาณเนี่ยแบบพวกรังแคพวกอะไรเยอะๆดูพวกขี้เถ้าขี้ลายอะไร
<laughs>
สะสมไม่นานอะเครือ
โอ้ย
พวกหนังศีรษะร่วงเข้าไปอะ
เฮียมึงแบบ ว่าเฮียถ้ามึงขายคนเกิน
ก็ มาคุยเดี๋ยวกันก็ไม่รู้ไม่สร้างสรรค์เลยว่ะ
ไม่เขาที่เขาคุยเนี่ยที่เขาคุยกับมึงเนี่ยกูอยากให้มึงไปอาบน้ำ
เออแล้วแต่เออ น่าเบื่อจัง
<laughs> มึงตื่นมาไอ้ตั้มแบบไอ้นี่บ้างน้อง
ตื่นมาคิดหน้าอะไรไม่ล้างไม่อะไรเปิดนมเป้งมาถึงนั่งเป๊ะเลย
ก่อน เดี๋ยวดูเฮียเจเดี๋ยวกูให้มันถ่ายรูปคีย์บอร์ดให้มึงดูนะโอเคปะ
เออลองแกล้งลองแกล้งลองแกล้ง
เดี๋ยวรอดู ของจริงของจริง ผมรอดูเฮียเจอะ ไม่ได้เศษผมเศษเฮียเศษบุหรี่เศษแบบพวกกัญชาอะไรพวกเนี้ยติดเต็มซอกอะกูบอกเลย
ยาทรงยาเส้นเต็มบบเลยปะเนี่ย
รอยเฮียอะไรอะ บินว่อนอะแมลงโมบินว่อนไหนเฮียเจอะ
อุ๊ย
อันนี้คือตู้เหรอมันไม่ค่อยมีคนใช้วะตู้เนี้ย
ประชาชนพี่ มันไม่เขาจะเอาออกแล้วปะ
ไหนแก๊งอะ เอาแล้วสรุปว่าเขามีอะไรคุยกับเราปะเขาไม่มีอะไรใช่ปะเขาไปแล้วฮะเขาไม่อยู่แล้วฮะ
อะไรนะพี่
หวังชี่เช่าอ่ะเขาอยู่แล้วฮะ
ฝั่งชี้เช่าคือใครวะ
นี่คนที่นั่งอยู่อะไรรถอะ คนจีนอะ
ฮะ
เอา
ฝั่งชี้เช่า
คนจีน
ไม่ก็เห็นคุยกันอยู่ไง
ไม่เอางี้หนึ่งหนึ่งกับผมสักตาหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดน F12 อีกไม่เอา
F12อะไรครับ มันใช้ไม่ได้ครับ ถอดเกาะสิครับถอดเกาะสิ
แป๊บนะแก๊ปโทรมา
โอ้
เด้ง
ตาหนึ่งมีคนมาเอากระสอบมาให้พี่ขวดแบบเก็บขวดขายแบบ
อะ
ไอ้ตาม
อะไร
เสียงโนเกียเข้าคนส่ง KFC มาส่ง
<laughs>
เล่นเจ็บไปเลย
เอาดีเอาดีมันใช้โทรศัพท์โนเกียจริงนะพี่
ใช่เหรอไอ้ตั้ม
อะไรมันเป็นลิงโทน นานแล้วใช้ตั้งแต่ป.6 แล้ว
ไอ้ตั้มแล้วเขาลืมว่ามึงจบวิศวะจริงปะอันเนี้ย
เฮ้ย
วิศวะอะไรอ่ะพูดไปเรื่อยเดี๋ยวเนี่ยสมมติเสียงโนเกีย
ไอ้เต้าเปิดให้ดูเลยเหรอเต้าไอ้เอาดี
เออก็เป็นเสียงริงโทนจริงๆคนแม่งชอบแซวเวลากูแบบตอนนั้น แทรกเข้ามา
พี่ตั้มใช้โนเกียเหรอพี่
ใช่ครับน่ะ จะเหยียดกันใช่ไหมล่ะ
ไม่โนเกียดีจะตาย
ไม่มึงจบมหิดลใช่ไหมล่ะไอ้ตั้มเอาจริงนะ
ใช่ใช่ใช่เอกการพูดจาไม่แป๊บนึงนะโนเกียดีหยินใช้อะไรอ่ะ iPhone ปะ
ไอ้นี่ไงไอโมโตโรล่าไอฝาพับอะฝาพับอะพี่
อ่ะดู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  ไม่จริงนะไม่จริงนะ
เอาจริง
จบสาขาจิตวิทยามหิดลใช่ไหมมึงอะ
เห็น สาขาพูดมั่วดิ
<laughs>
สาขาไปพูดไปเรื่อยให้เขาว่าให้เขาด่าไอ้เหี้ย วันนี้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โดนเขาด่าล้อฟรีอ่ะบอกให้
พี่ยังไม่ไอแก๊ปนี่คืออะไรวะไอโทรแก๊ปโทรมานี่คืออะไรวะพี่ไม่เคยใช้พี่ส่วนใหญ่พี่ปั่นจักรยานไปซื้อเอาอะคืออะไรวะ
<laughs> เออเออแก๊ปคืออะไรวะพี่
เออ
เนี่ยจริงๆนะมัน
เออ
กดสั่งได้ยังไงอะผมเคยโหลดแอปมาแต่มัน
เออคืออะไรวะมันคืออะไรวะ
ไม่ใช่เอกมันไม่ใช่เล่นแบบมอไซค์เหรอ
เอ้ย ไอ ไอซัมซุงพี่มันมีให้โหลดหรอวะ มีว่าแอปชื่ออะไรนะ
เออ แก๊ปเขียนไงอะพี่
เออ
แก๊ปไง
CAP ป่ะ เอาไม่เล่นมุกต่อเนี่ย
อันนั้นมันแคปปะ อันนั้นมันแคปอันนั้นมันแคป
อ๋อ
ไม่สำเนียงได้นะเมื่อกี้สำเนียงได้เลยอันนี้จบไหนมาครับเนี่ย
อะไรนะ
จุฬาวะจบจุฬาวะ
ไม่
สาขาภาพยนตร์อะใช่ป่ะครับ
จบรังสิตอะดิ
เจ็
โอ้โห
ด
อันนี้โปรโมทหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าว
แล้วพี่หยินเป็นวายร้ายป่ะครับนี้
แบบรังสิตมันไล่ไง
เจ็ด แล้วพี่ไลน์ไหมแล้วพี่ไลน์ไหม
ไม่อะคนดีสุดๆอะ
เหลือเหรอ เหลือเหรอ
โอ้โหดูดิดูดิ
โอ้คนดีสุดๆแบบว่าไรเดียงสาซื่อๆแบบนี้
ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหพี่แจ็คนี้รู้นะ
อืม
รู้เลยนะ
คนใสๆต้องแบบพี่ตั้มจริงปะ จบมสามอะจบมสามอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ อันนี้ไม่เชื่อนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคุยกันเอาอะ
จบมสามอะ
คุยกันเอาเด้อมสามกำลังสิทธิ์อะ ไม่รู้คนไหนจริงคนไหนพูดเล่นพูดจริงอะ
เอ้ยไอ้ตั้มแถวแถวบ้านเองมีให้เช่าห้องพักปะแบบเดือนละ800มีปะเดี๋ยวพี่หาห้องเช่าใหม่อยู่
เฮ้ยอารมณ์800นี่เช่าหนึ่งคืนหนึ่งทำอะไรไม่ได้เฮ้ย
หนึ่งเดือนเนี่ยนะ
ไม่เสียเดือน
อารมณ์ 800เช่าทำอะไรเปล่าอะอารมณ์
ไม่เดือนหนึ่ง800มีพี่มีงบเท่านี้ไง
โอ้ โอ้ย800 หนึ่งวันเปล่าไอ้รุ่น
มีปะ แถวเองมีที่แบบที่พักเองมีให้ล็อกคอจักรยานปะพี่อะ <laughs> จะไปฝากไว้หน่อย
อะไรคือคอยจักรยาน
คอคอคอ
พี่อยากได้ที่แบบที่ล็อกคอจักรยานดีๆพี่ต้องขโมยไปหลายหลายคันละ
แย่จัดเลยผมบอกแล้วว่าให้จอดหลังบิ๊กซี ยามอยู่เยอะ
ช่วงนี้มีเทศกาลอะไรก็วะ
อืม
มีปะ
ลอยธง
ตรุษจีน
มีลอยกระทงด้วยเหรอครับ
เอ๊ะน่าจะใกล้ถึงลอยธงแล้วปะเดือนพฤศจิ
ว่าจะไปหาสับรองเท้าพอดีเลยช่วงนี้ขาดเลย ผ้าใบกำลังขาดตอนเนี้ย เอ้ยตั้มรอตรงพิลานะบอกแก๊งด้วยพี่ไปโดดน้ำหาเหรียญกัน
เออผมไปด้วยเหมือนกันนะงั้นอะ
ลงทุนเนาะ
จุ๋ม
มีเอฟเฟกต์อะ
เครียดทำไมครับเครียดทำไมชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้ครับรสชาติชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่มันก็ไม่เครียดมันก็ยิ้มยิ้มอยู่
แต่ไปเครียดครับชีวิตอะ
เขาอาจจะไม่ได้เครียดเรื่องแก๊งเรื่องอะไรก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะล่ะพี่
เหรอ
อ้าวแล้วจะเครียดเรื่องอะไรพี่ไม่มีหรอกเครียดเรื่องแก๊งนี่แหละ
เอาใครจะไปรู้ล่ะถูกปะล่ะ
น้องๆน้องๆมันหายไปเยอะไงมันก็เครียดดิ
ข่าววงแล้วเอ้าอันนี้ MG นะเนี่ย อันนี้ MG นะ คือรู้นะว่าหมายถึงกูอะ
บันไลใส่
ตามเพื่อเอ้ยเหินได้ท่อ เนี่ยท่อเนี่ยท่อเนี่ยท่อขวาเนี่ย
ว่าไหนวะ ข้อขวานี้เออเนาะ อย่างนี้เหรอ โอ้โหรถแม่
หนักใครเปล่าวะ
ฮะ
หนักใครวะไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอะถ้าหนักก็หนักกล้ามอะ
ไม่ใช่หยินแล้วหนึ่งอ่ะ
ถ้าหนักก็หนักกล้ามอะเออ
ไม่ต้องแคปหรอกครับ
ซิกแพคอะไรอย่างงี้ป่ะพี่ตั้ม
มีนี่ไงมี stream ไงไม่ต้องแคปหรอก
ใช่ครับ
มี stream แล้วชิวๆนี่อะแคปไปได้อีกทีหนึ่ง ได้ไปเนี่ยออกแล้ววะ เอ้ยข้างหลังหน้าออกได้นะไม่ได้วะ เอ้ยได้ เออเอียงดิเอียงดิไอ้ตามมึงอย่าให้มันนั่งบอกขวาได้ปะ
<laughs> แล้วแต่
<laughs>
<laughs>
อย่าว่าพี่ตั้มดี
ตามมันจะติดหนักนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหอันนี้หนักก็
ไม่ครับสมมุติถ้ามันไหลลงร่องป๊อกเดี๋ยวคอยดูนะ
โอ้ยควาย
สวยอันนี้สวย
ชอบเถียงนะเว้ยไม่รู้หรอว่าลุงแม็กอะเขาสอนขับรถมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เออ เป็นไง
ลักกี้บร
ลักกี้เลยครับชีวิตไม่ได้อยู่บนดวงนะ
ทำไมเงียบ
เอ้ยเอาดี
เฮ้ยเจอเหินซูโตมุเลย
นี่มีหลายปีแล้วมึง
คุณแล้วที่คุณบอกว่าอะไรครั้งสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
ชิว
เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ไงเจ้า
เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ
เพื่อน
แต่เขาชอบร้องเพลงครับ
ใช่หรอนี่ทำไมเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะ
ซออูครับซออู
สอด้วงครับสอด้วงครับ
สุดท้ายก่อนบายเธอไงครับ
ไอ้คนนั้นที่พี่แจ็คจีบนี่คนหลังอะ
แล้วบายไปไหนอ่ะ แล้วทำไมบาย
เพลงครับเพลง
อ๋อ เพลงอีกละ อยากฟังว่าอยากฟังว่าเรียกเขามาร้องเพลงดิ
จะร้องให้ฟังเหรอครับจะร้องให้ฟังเหรอจะร้องให้ฟังเหรอ
คุณกล้าเรียกเขามาร้องเพลงปะ ไม่คุณกล้าเรียกเขามาร้องเพลงปะ
อ้าวอันนี้มีอาการอีกแล้ว
ไม่กล้าเรียกไหมล่ะกล้าเรียกไหมล่ะ
ทำไมมันรถไม่ซ่อมปะ
มีอาการนะครับเนี่ย
กล้าเรียกปะล่ะกล้าเปล่า
สองทุ่มได้ป่ะตั้มนะสองทุ่มได้ป่ะ
อืมรักใครพี่
น่ะ แก๊งเรา
นั่นแหละก็รอดู2 ทุ่มว่ามันจะอยู่กันกี่คนสมมติอยู่คุยเท่าที่มัน
ธนาคารเนี่ย
เพราะผมคิดว่าสมมติมันพูดอันนี้มาแล้วบางทีบางคนมันก็ เสเพอะไรของมันไปอะทุกทีมันก็เป็นเงี้ยแหละ
เอางี้
เอางี้คือ
ไม้ละเอ็ม
แล้วเทมกับใครอ่ะประเด็น
มีปะมีปะมีตังค์ปะ
มาแวะเลยต้องแวะเลยแวะเลยมาไม้ละแสนนั่นแหละจบเลยมา
เล่นกับใครมันไม่มีใครเล่นหรอก
เนี่ยก็สามคนเนี่ยมานี่มานี่ไม้ละแสนไม่ต้องเปิดไม่เปิดนะไม่เปิดไพ่นะไม้ละแสนไม้ละแสนมาเดียว
ไม่มีเงินด้วย ไม่เอาไม่เล่นกันนี้
อยู่ได้เดี๋ยวใครอ่ะ
ไหนดูดิมัน
ยังไม่เปิดไพ่อ่ะไม้ละแสน
โอ้โหเสียเสียลืมลืมไปตั้มขับเข้ามาได้เหรอ
เออว่ะ หาเรื่องอีกแล้ว อยากขับเรือผมยังไม่เคยไปเกาะเลยผมอยากไปเดินเกาะได้ปะ
มีเรือปะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวซื้อแม่งเลยก็ได้
เอ้ยเอาดิน้อง
มึงรวยจังวะไอ้เหี้ย
เอาเงิน เอาเงินซื้อ
เอาดี
มึงรวยจังวะไอ้สัตว์
ที่มันมีอยู่แล้วไม่ใช่กูเคยซื้อไปแล้วตั้งนานแล้ว
ทำเหมือนชีวิตจริงเลยด้วยเหรอฮะมึงอะฮะ
ล้านหนึ่งเลยนะล้านหนึ่งเลยนะ
เออ
เวลาทำไม่มีอะไร
ชีวิตจริงชีวิตจริงนั่นแหละไอ้เขาเรียกว่าสนามหมาบออะ
<laughs> เวลาอะไรใช้ปัญหาเวลามีปัญหาอะไรก็ใช้เงินฟาดเรื่องเดียวเลยฮะมึงอะ
นี่เหรอครับ
รวยจังวะ เออเกาะนะไม่มีใครไปเลยฮะเกาะ
นี่พี่พวกเก็บนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรกระท่อมปะเอ้ยโอเปียมไง
เยี่ยมเลยเก็บโอเค
เออกูไม่รู้อะ
โอ้พี่อะไรมันไอ้แร่ดำแร่แดงละที่มึงโดนงัดโดด
สักอย่าง
ใจเย็นนะ
อะ
อะไรนะมันก็โอเปียมถูกแล้ว ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะมันแร่ดำแร่แดง
คิดถึงพี่เกตไว้เฮ้ยคิดถึงโอที่ด่า
คิดถึงคนที่ใส่ใจอะฮะเย้
เออจริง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 เฮ้ย
ที่ถึงคนฟอร์แก๊งไว้เฮีย
ส่วนใหญ่เราใส่ใจเขาอย่างเดียวนะ
ว่าอะไร
ปกติไอพี่เกตอยู่ไอ้ตั้มไม่ต้องทำอะไรไง ชิว
เออ อย่างนั้นแหละ
ซื้อเรือนะเดี๋ยวขับล่องเรือกันดีกว่า
ดีเราจะลองจริงเหรอ
ซื้อดิมึงรวยไหมอ่ะ
<laughs> ไม่น่าละ
กูบิดตังค์พี่เกตอยู่ 3M อ่ะ
เอาดี
เออที่กูบิดเขามาล้อ
ๆซื้อได้ไงพี่ซื้อเลยซื้อเลย เชื่อไม่คิดอะไรพูดดิ
ที่มาของเขาว่าคนตายเอาเงินทองไปไม่ได้
แต่ว่าทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้ ไม่รู้กูขับอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ฝั่ง
คินเลนนะคินเลน มึงขับ GPS เหรออันเนี้ย มึงขยะจังวะไอ้ตั้มมา
ไม่ใช่ผมก็ขับมือเลยแหละ
ไม่มันซื้อในธนาคารได้ปะ
มันซื้อที่นี่ดิเรือ